เมื่อพูดถึงจังหวัดภูเก็ต คุณนึกถึงอะไรกันบ้างคะ หาดทรายขาว ทะเลสวยสดใส ที่พร้อมกวักมือเรียกให้คุณมาพักผ่อน หรืออย่างแหลมพรหมเทพ หาดป่าตอง แหลมพันวา จุดเช็คอินยอดฮิตที่ใครหลายคนก็ต้องเคยมา หรือการล่องเรือผ่านเกาะที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในภาพฝัน หรืออาจจะเป็นอาหารใต้รสจัดจ้านที่เมื่อใครลองก็ต้องประทับใจ แต่คุณรู้หรือไม่ ภูเก็ตมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด หนึ่งในประเพณีที่ยิ่งใหญ่และเป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ต คือ ประเพณีถือศีลกินผักหรือกินเจ เทศกาลที่ไม่ได้มีเพียงแค่การละเว้นเนื้อสัตว์ แต่ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ ตลอดระยะเวลา 9 วัน ศาลเจ้าทั่วภูเก็ตจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของความศรัทธาและความเคารพ พร้อมธงเหลืองที่ปักไว้ทุกที่ เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ และแน่นอนว่า อาหารเจในภูเก็ตก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด จากวัตถุดิบท้องถิ่น สร้างสรรค์เป็นเมนูที่ทั้งอร่อยและหลากหลาย แต่ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญและเก่าแก่คือ ประเพณีพ่อต่อ หรือการไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้ล่วงลับ ผ่านพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ เอกลักษณ์ในประเพณีพ่อต่อคือ เต่าสีแดง สัญลักษณ์แห่งความโชคดีและอายุยืน การปล่อยเต่าลงทะเลในพิธี ถือเป็นการส่งต่อความหวังและความเจริญรุ่งเรืองให้กับชุมชน แต่ วัฒนธรรมของภูเก็ตไม่ได้หยุดแค่ประเพณี ยังรวมถึงชุดบาบาย่าหยา ซึ่งสะท้อนถึงเอกลักษณ์ที่แท้จริงของชาวภูเก็ต ซึ่งเกิดจากการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีนและมาลายูเข้าด้วยกันอย่างลงตัวนั่นเอง อีกหนึ่งมรดกสำคัญของจังหวัดภูเก็ต สถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสหรือย่านเมืองเก่า ตึกเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ตึกเก่า แต่เป็นบันทึกที่มีชีวิต เล่าถึงประวัติศาสตร์ การค้าขายและการหลั่งไหลของวัฒนธรรม ที่ก่อให้เกิดจังหวัดภูเก็ตอย่างที่เราเห็นในวันนี้ แถมยังมีสถานที่สำคัญที่คุณต้องสัมผัสสักครั้ง คือ พระใหญ่ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขานาคเกิด สัญลักษณ์แห่งความสงบและความศรัทธา จุดชมวิวเครื่องบินที่หาดไม้ขาว หนึ่งในสถานที่ที่หาดูได้ยากที่สุดในโลก ที่นี่คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์สุดตื่นเต้น เมื่อเครื่องบินบินผ่านศีรษะเพียงไม่กี่เมตร จากความเร้าใจของหาดไม้ขาว ลองขึ้นสู่เขารัง จุดชมวิวที่สูงที่สุดในภูเก็ต มองเห็นทั้งเกาะแบบ 360 องศา แต่การมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตไม่ได้มีแค่สถานที่สวยงามเท่านั้น ยังมีรสชาติอันหลากหลายของอาหารพื้นเมือง อาหารภูเก็ตเองก็สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ เริ่มจากขนมจีนภูเก็ต เส้นนุ่มๆ ที่เสิร์ฟพร้อมน้ำยาหลากหลายชนิด หรือหมี่ผัดฮกเกี้ยน เส้นเหลืองเหนียวนุ่มผัดกับซีฟู้ดและซอสสูตรพิเศษ และต้องไม่พลาดเมนูหลักอย่างอาโป้งและโอ้เอ๋ว และอีกหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญที่คุณไม่ควรพลาดคือ รถโพธิ์ทอง รถเก่าแก่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะนี้ รถโพธิ์ทองไม่เพียงแค่พาคุณไปยังจุดหมายต่างๆ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วย และนี่คือทั้งหมดที่รอให้คุณมาสัมผัสในภูเก็ต ภูเก็ต ดินแดนแห่งความหลากหลายและเสน่ห์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด